ปราสาทขอมที่พบในประเทศไทยช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม เทียบเคียงกับศิลปะขอมจะเป็นศิลปะแบบสมโบไพรกุก ต่อศิลปะแบบไพรกะเมง มาร่วมสมัยกับวัฒนธรรมทวาราวดีในภาคกลางของประเทศไทย สิ่งปลูกสร้างที่เป็นปราสาทแทบจะไม่เหลือหลักฐานไว้ให้ศึกษา เนื่องจากพังทลายไปตามกาลเวลา ยกเว้นเพียงชิ้นส่วนถาวรวัตถุประเภทหินที่เป็นทับหลัง หน้าบัน เสาประดับกรอบประตูยังคงปรากฏอยู่ ปราสาทที่ยังมีหลักฐานค่อนข้างสมบูรณ์และมีความเก่าแก่ร่วมสมัยเดียวกัน คือปราสาทเขาน้อยจังหวัดสระแก้ว สร้างราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบสอง เป็นศิลปะสมโบไพรกุก คาบเกี่ยวกับศิลปะไพรกะเมง และปราสาทภูมิโปนจังหวัดสุรินทร์ สร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม เป็นศิลปะแบบไพรกะเมง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย